ถ้าใครชอบปรุงก็ปรุงนิดนึง ค่ะเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายร้าน นะ ค่ะก็คุณผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอะไรของใคร
แจ็คสเปโร่เมืองไทย
อ้าว
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ต้องพูดว่าเขาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อะไรเอาภาษาไทยเลย
ผมพูดไทยได้นิดหน่อย
ภาษาไทยเราพูดภาษาไทยได้นะคะ
แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเฮ้ย แหมมาเผากันซะแล้ว
จริงๆแล้วมันชื่ออะไรคะ
จริงๆแล้วผมชื่อนายอเนกปิ่นทองครับเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
โอ้นี่ยินดีมากเลยพี่ชายผมมาเยี่ยม
โอ้
นี่เป็นที่ที่รักมาก
โอ้
ครับมีอะไรพึ่งพาได้ตลอด
ค่ะแล้วคุณแจ็คมีขายอะไรบ้างเป็นสินค้าแนะนำ
ครับ ก็เป็นเครื่องประดับทำเองนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
Handmade ทั้งหมด
โปสการ์ดโปสการ์ดที่
ค่ะ
แนะแนวการท่องเที่ยว
ค่ะ
เรียกว่าเป็นภาพถ่ายครับแหวนดูดอกขนาดภาพวาด
ค่ะแล้วอย่างแหวนนี่อย่างเงี้ยวงเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ก็อยู่ประมาณ120
120 บาทนะคะ
ครับ 100ขายได้ครับ
นะคะแต่น่ารักนะคะคุณผู้ชม
ครับน่ารัก ไม่เหมือนกับบุคลิกคนขายเลย
ค่ะก็เรียกว่าที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่ทำเอง
ทำเองครับแล้วก็เราจะเน้นเป็นสีสันที่นี่ด้วย
ค่ะ ค่ะคนนี้เขาดังคนนี้เขาดัง
ครับดังเหมือนปี๊บอะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับโชคดีครับขอบคุณรายการนะครับที่แวะมาทักทายยังไงมาข้าวสารแวะทักทายผมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโยก็แวะมาที่ร้านตรงนี้เป็นร้านถักผม
เป็นร้านถักผม
ร้านนะผม
นะคะ
ครับ
ดูผมเจ้าของร้านก็รู้แล้วพี่
อันนี้ถักเองหรือเปล่าไม่ใครถักคะเนี่ย
ภรรยาตักให้
อ๋อภรรยาเป็นคนถักให้ที่นี่นี่ส่วนใหญ่นี่เห็นบอกว่ามันมีทั้งผมนี่คือผมจริงหรือว่าเป็นผม
ครับ มีหลายอย่างครับผมจริงผมปลอมใหม่
ค่ะ
อะไรหลายรูปแบบครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ นักท่องเที่ยวมาทำจะเป็นชาติไหนชอบมาถักผมกัน
ทุกชาติครับ
ทุกชาติเลย
ทุกชาติครับ
สนนราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เสนอราคาไปที่1,500ก่อนครับสตาร์ทครับ
อ๋อ
เริ่มต้น
เริ่มต้นครับ
เริ่มต้น1,500 1,500นี่ได้อะไรบ้างความยาวขนาดไหน
1,500นี่ก็ยาวแค่กลางหลังจะเป็นผมปลอมครับถ้าผมจริงก็
ค่ะ
2-3 พันขึ้นไปครับ
แล้วพี่ทำมานานหรือยังคะ
อยู่ที่นี่20 ปีแล้วครับ
โอ้โห
ทำมานานแล้วครับ
ราคาตามอายุการทำงานไปอาจารย์เกียงคะ
อยู่มานานอยู่มานานฝีมือฝีมือ
อยู่มานานอยู่นานฝีมือนะคะ
ฝีมือครับ
ถ้ามาที่นี่เขาบอกว่าต้องมาที่ร้านอะไร
พี่อับดุลครับทุกคนรู้จักครับ
ร้านพี่อับดุลใครๆก็รู้จักดังอีก
ดัง
ดัง
ขอบคุณพี่อับดุลมากนะคะขอให้ขายดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็หลังจากที่ว่าได้สัมภาษณ์นะคะร้านทำผม นะถักผมอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือร้านอาหาร
ร้านอาหารอีกที่หนึ่ง
แต่ว่าเห็นว่าอาจารย์ไม่ว่างแล้ว
ใช่พอดีผมมีธุระสำคัญที่ต้อง
ค่ะ มีธุระด่วนที่อาจารย์จะต้องไปนะคะ
รีบไปทำ นะครับต้องขอโทษด้วย
ค่ะแต่ว่าสัญญาว่าครั้งหน้าจะพาเรามาอินไซต์ใหม่
เอาได้เลยครับ
นะคะก็ถ้ายังไงเราต้องขอขอบคุณอาจารย์เก่งก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงครั้งหน้าเราคงได้เจอกัน
ได้เลยได้เลย โอเคครับขอบคุณครับ ยินดีครับพี่
อีกนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เดี๋ยวเรายังต้องไปร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านอาหารก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลย ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนผู้นำทางแล้วเป็น คุณน้อง นะคะอาจารย์เก่งส่งมาเดี๋ยวจะพาขึ้นไปร้าน
ร้านรูปครับผมครับผม
ใช่ไหมคะบอกว่าร้านนี้อาหารอร่อย
ครับผม
นะคะเดี๋ยวตามเราไปดีกว่านะคะ ร้านลูฟนะคะก็คือเป็นบาร์แอนด์รีสอร์ทอะค่ะ เอาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ แขกเยอะจะเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะ ค่ะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เลยค่ะเจ้าของร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่เขาเนี่ยค่ะไม่ทราบพี่ชื่ออะไรคะ
พี่สุวิมลค่ะ
พี่สุพลนะคะ
สุวิมลค่ะ สุวิมลค่ะ
พี่สุวิมลนะคะคือถ้ามาร้านโลมเนี่ยจะได้เห็นหน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยก็คือเจ้าของร้าน นะคะพี่คะร้านโลมเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะ
4 ปีแล้วค่ะ สี่
จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรเหรอคะ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ
คุณผู้ชมคะอย่างว่าบอกแล้วค่ะว่าคนแน่นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะวันนี้นะพี่เขาอุตส่าห์เสียเวลาคุยกับเรานี่ถือว่าดีมากๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราจะมาเร็วกว่านี้แต่เนื่องจากว่า ต่อเขาถนนข้าวสารมีอะไรให้เราได้เดินท่องเที่ยวมากจริงๆนะคะถามต่อค่ะ จุดเด่นของร้านนี้คืออะไรคะ
สถานที่ไม่เหมือนใคร ดนตรีเพราะแล้วก็พนักงานบริการ
เห็นบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีอาหารอร่อยด้วย ถ้ามีอะไรเป็นเมนูแนะนำคะ
ก็มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งนะคะอาหารไทยก็ส่วนมากจะเป็นพวกผัดไทยกุ้ง
ค่ะ
ต้มยำต้มข่าไก่
ค่ะ ค่ะ
ที่หลักๆนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าที่ดูเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างประเทศส่วนใหญ่คะ
ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นคนไทยส่วนมากจะเป็นขาประจำ
ค่ะ
ลูกค้าประจำที่มาเที่ยวร้านเราทุกอาทิตย์นะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะมีการจองห้องจองโต๊ะกันก่อนหรือเปล่า
จองโต๊ะต้อง confirm ว่ามาแน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานสมมติว่าจะมา4 ทุ่มต้องมาแน่นอน เพราะถ้าเกิดเกิน4 ทุ่มเราจะปล่อยที่ เพราะที่เราน้อย เราก็จะแบบไม่สามารถจะจองโต๊ะได้นานได้
ก็คุณผู้ชมคะ อย่างที่นี่นะคะอย่างตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เรียกว่า สนุกสนานล่าเริงกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะสำหรับวันเสาร์ ค่ะคุณผู้ชมคะก็นะคะสนุกสนานกันมากๆนะคะ การช้อปปิ้งนะคะวันนี้นี่โยได้ ชุดมาด้วยได้อะไรเนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงนะคะของจากต่อข้าวสารนะคะ ซึ่งอย่างชุดเนี้ยค่ะก็250 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ แล้วต้องขอบคุณนี่เลยคุณหน่องนะคะ หรือคุณ
ครับ
เฉลียว
จัดสมบูรณ์ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์นะคะ มาเป็นไกด์ให้เราไหนจะทำน้ำ
ครับ ได้ครับ
ค็อกเทลปั่นให้เราอีก
ได้ครับ
ทำหลายอย่างมากเลยนะวันนี้ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Top of Town ได้ใหม่นะคะ ทางช่องซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายาแห่งนี้นะคะ แล้วทุกๆวันเสาร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนะคะก็อื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ เสื้อผ้าของโยนนะคะ จากร้านฟิตแฟตชั้น 2กรุงทองพลาซ่าและร้านโอมชั้น 3กรุงทองพลาซ่าค่ะ แล้วก็เป็นหน้าสวยๆก็จากร้านสมูดีสกินแคร์คลินิกซอยราชครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน top ๆของทางรายการ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะโฮมโปรด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยค่ะ พบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ และว่าเราจะมีแขกรับเชิญเป็นใคร หรือว่าสถานที่ top ๆเราจะพาไปที่ไหนนะคะ ติดตามเราได้ทาง M-Box นะคะ หรือว่าทาง Facebook ของทางรายการค่ะ วันนี้นะคะโยและทุกๆคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart.